เอาเบอร์ไหน
เบอร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พริกอะ
<laughs> ไม่ได้ตัวอย่าโกง
เบอร์สี่
เบอร์สี่ อ่ะ อันสุดท้ายอาปากกว้าง
อ้าว โอ้ วาซาบิ
ๆวาซาบิอย่างเดียวเหรอ
โอ้เหรอของผม
สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินอะไรนะจ๊ะตัวเธอ
บุฟเฟ่ก็ทูกิว
หัวละ800กูจ่าย เดี๋ยววันนี้นะบังจะไม่เลี้ยงแฟน แต่บังจะมีเกมให้แฟนเล่น
เฮ้ย
ถ้าสมมติว่าแฟนพี่บังเนี่ยผ่านด่านได้ทั้งหมด3ด่าน3เกมนะบังจะเลี้ยง แต่ถ้าผ่านไม่ได้ออกตังค์เองนะจ๊ะ นี่หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5เมนูแรกเป็น ชูชิปลาแซลมอน เอาหมายเลขไหน
เอาอันแรก
เอาอันแรกใช่ไหม เบอร์แรกเป็นอะไรเนาะ อ่ะอ้าปาก
อืมกรอบเออ
เปิดตาดิ มันคืออะไรอ่ะ
ปากน้ำปลา ใช่ไหม
<laughs> อร่อยปะนี่ไง เบอร์แรกน้ำปลา
เค็มปูเลยมัน ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวมันดูดไงมันดูดน้ำ
เกมแรกของเราผ่านไปแล้วนะครับผมโดนน้ำปลานะโอ้โหมาเกมแรกก็โดนน้ำปลาเลย อันนี้เดี๋ยวเราทำการสลับก่อนนะ เบอร์ไหน1 2 3 4 5
หนึ่ง
เบอร์1
โอ้นายอย่างเดียวเลย
เบอร์1เบอร์1จะเป็นโชยุไหมเนาะอาปากอาปากอาปาก
อืม โอ้โหชู
มันคืออะไร
โอ้โห สูงขึ้นจมูกเลย
หลังกลืนลงคอแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย ตัว กลิ่นลิ้นเนี่ย
เดี๋ยวสลับแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5เอาเบอร์ไหน
สอง
เบอร์2 ว่าครั้งนี้จะได้กินอะไร
พริก
อ้าปาก
พริกด้วย อืมรสอะ
ตัวแม่งเก่งว่ะเบอร์2พริกพอดีเลยอะ อร่อยกว่าวาซาบิไหม
เผ็ด
เกมนี้ห้ามกินน้ำนะพร้อมจะเล่นเกมที่4ยังจ๊ะ <laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละจะหมดเวลาแล้วนี่เหลือ
อ้าว
<laughs> มันชิ้นสุดท้ายพอดีเลยเอาเบอร์ไหน
เบอร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พริกอะ
<laughs> ไม่ได้ตัวอย่าโกง
เบอร์สี่
เบอร์4อันสุดท้ายอาปากกว้างๆ
อ้าว โอ้วาซาบิ
วาซาบิอย่างเดียวเหรอ
โอ้เหรอของผม
<laughs> คายคายคาย
มันเยอะเกิน โอ้แสบปาก
มีอะไรบ้าง
มันปนกันหมดเลย ตัวโกงเขาไปไหน
เขาโกงตัวตั้งแต่เทปแรกแล้วอะ
เอาเหรอ
<laughs> เขาโกงตัวตั้งแต่เกมแรกแล้ว อันนี้อร่อยสุดใช่ปะ
อุ้ย จะได้ของอ่ะเอามา เจอเดี๋ยวเจอกัน